เอามาช่องภาพปุ๋ยหมูแค่กันเองก็แกสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอปปอกับปาก็คนเนี่ยมาดังไฟก่อนเลยฮู้ก่อนวันนี้แอปปอจะแยะอะหยังกิ๋น แอปปอจะแยะขนมเส้นเจ้า ตี้ปัดเมืองนี่ก็เพราะว่าเฮาจะแยะกิ๋นอะหยังตี้มันเป๋นของเมืองๆ เนาะ ก็ดังไฟก่อนเลยเจ้า เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปเอาหม้อ นี่ เอาหม้อแล้วฝนก็ตกลงมาแหม ปะโธ่ เยียะกับข้าวกับบรรยากาศท่ามกลางฝนตกเจ้า โอ้โห มีก๋านโชว์สเต็ป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไป อันนี้ป้าๆ แอปปอก่ำลังแกะกระเทียมหื้อแอปปอเจ้า งามแต๊ๆ ละเจ้า <laughs> เอ้ ปุ๊กปี้แม่ ป๊าด ฝนตกหนักขนาดเลยเจ้า บรรยากาศจะอี้นี่จ้างเหมาะขนาดตี้เฮาจะมาเยียะกิ๋นกั๋น นี่ก็คือเครื่องแก๋งตี้จะต๋ำในวันนี้ มาต๋ำเครื่องแก๋งกั๋นเจ้า ใส่เครื่องลงไปแล้วก็โขกๆๆ เจ้า เยียะกิ๋นต๋อนฝนตกนี่ม่วนขนาด โขลกแล้วก็มาผ่ามะเขือส้มต่อเจ้า ต๋อนนี้ฝนก็ย้างแล้วนะ มะเขือส้มกู้กับขนมเส้นเจ้า บ่มีนี่บ่ได้นะเนี่ย มะเขือส้มนี่ ฮากผักชีจะเอาไว้ต๋ำกับเครื่องเจ้า ลืม เอามาหั่นผักชีก่อนเลย แล้วก็มาใส่ฮากผักชีตี้แอปปอลืมไว้เจ้า ต๋ำ ต๋ำ ต๋ำก่อน จากนั้นก็มาต๋ำถั่วเน่าเจ้า ถั่วเน่านี่แอปปอก็เอาไปทอดเรียบร้อย โขลกลงไป แล้วก็ตักเครื่องแก๋งออกมาเจ้า จากนั้นแอปปอก็จะวาบมาใส่กระดูกหมูก่อน เดี๋ยวบ่สุกเจ้า น้ำเดือดละ มัวก้าต๋ำเครื่องแก๋ง หั่นเลือดไก่ต่อเจ้า หั่นเรียบร้อย มาต่อเจ้า เฮาจะมาเจียวกระเทียมก่อนเลย นี่ ขนมเส้นบ่มีกระเทียมเจียวอยู่บ่ได้เจ้า มันบ่หอมเนาะ เจียวหื้อกระเทียมหอมฉุยเหลืองอร่าม เจียวเรียบร้อยเจ้า จากนั้นก็จะมาผัดเครื่องแก๋งต่อ นี่เอาเครื่องแก๋งไปผัดกับน้ำมันเพื่อความหอมมากขึ้น ใส่หมูสับลงไปคั่วตวยกั๋น ผัดผัดผัดหื้อเข้ากั๋นเจ้า แล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำตี้เฮาต้มก่ำลังเดือดเจ้า นี่ น้ำขนมเส้น เริ่มหันแล้ว จากอั้นก็ใส่มะเขือเทศเจ้า แล้วก็รอเนาะ รอเดือด รอสุก กาดหลังๆ เหมาะขนาดเลย ควันคุ้งเลย ว้าว หอม จากนั้นก็ใส่เลือดไก่ลงไปเจ้า ขนมเส้นของวันนี้พร้อมจะกิ๋นละเจ้า สุดท้ายละใส่ปลากระป๋องลงไป ขาดบ่ได้เลยเพื่อความลำขนาด นี่ บรรยากาศฝนตกมาแหมแล้วเจ้า เดือดปุดๆๆๆ แล้ว พร้อมกิ๋นละเจ้ากู้คน แล้วละเฮาก็ตักใส่ถ้วยเลย ใส่จ๋านนะ บ่ถ้วยละ ใค่กิ๋นละเจ้า บ่รอละเด้อ มาเจ้า มากิ๋นขนมเส้นลำๆ กั๋น วันนี้ปอก็ต้มหม้อใหญ่เลย ปอก็ขอกิ๋นก่อนเนาะ แล้วก็ก่ำลังฮ้องญาติๆ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ลำขนาดเลยเจ้า กิ๋นบรรยากาศท่ามกลางฝนย้าง อันนี้เนื้อป๋ากระป๋องเจ้า หันละใค่กิ๋นขนาดเลยขนมเส้น มาละเจ้า พุงปี้แม่มาแล้วคนแรกเลย
อร่อย
บอกว่าลำขนาดเลย แล้วก็พี่ลอง มากิ๋นขนมเส้นกั๋นเจ้า วันนี้ญาติๆ ปอมากิ๋นปะเลอะเลยนะ นี่เขาบอกว่าลำขนาดเลย ทำเองกิ๋นเอง ลำแต๊ๆ เจ้า ฮ้องป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยมากิ๋นนักๆ นี่ ปากั๋นมากิ๋น หันแล้วก็ม่วนอกม่วนใจ๋ขนาดเลยเจ้า ล่าสุดแทะกระดูกแล้วนึ่ง เฮ้ ถ้าจะลำแต๊ๆ ละ ยิ้มหัวเราะม่วนเจ้า วันนี้บรรยากาศอบอุ่นขนาดเลยเจ้า แน่ ยายแอปปอก็มากิ๋นตวย อันนี้ถ้วยตี้สองแล้วตี้ยายมาตัก ลำบ่ลำผ่อถ้วยตี้สองของยาย <laughs> แอปปอก็จะขอตั๋วลาไปละเจ้า บ๊ายบาย วันนี้ก็ม่วนอกม่วนใจ๋ตี้ได้เยียะของกิ๋นลำๆ หื้อญาติๆ กิ๋นเจ้า ไปละเจ้า บ๊ายบาย